ครับผมสำหรับสินค้านะครับในส่วนของหมวก safety กับสายสะพายก็เข้ามาแล้วนะครับนี่สายสะพาย Holzfforma กับหมวก safety นะครับที่ใช้ในการตัดหญ้าแบรนด์ Holzfforma นะครับ เหลือไม่กี่ใบแล้วนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับหรือต้องการก็ทักเข้ามาได้นะครับเป็นหมวก safety ที่ผลิตจากพลาสติกนะครับคุณภาพ ดีนะครับแข็งแรงทนทานนะครับเนี่ยเดี๋ยวเคาะให้ดู หนานะครับ ก็บางทีช่วยป้องกันเศษไม้ที่กระเด็นมาได้หรือหักลงมาจากต้นไม้แล้วก็ดีกว่าให้โดนหัวเราโดยตรงนะครับ เวลาเราใช้เครื่องตัดหญ้าประจำเนี่ย บางทีเราเผลอเลอนะครับขาดการป้องกันก็ทำให้เกิดอันตรายนะครับกับ ผู้ใช้ได้นะครับถ้าเรามีหมวกก็ป้องกันได้ถือว่า save ตัวเองนะครับราคาไม่แรงนะครับเดี๋ยวราคาผมลงไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันเสียงนะครับ ถือว่าช่วยลดเสียงนะครับได้ดีมากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเสียงที่ดังออกมาจากภายนอกนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ มีตัวปรับนะครับบริเวณรัดท้ายทอยนะครับด้านบนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น ช่อง เปิดปิดนะครับระบายอากาศภายในหมวกนะครับ แล้วก็มีตัวรัดคางนะครับตัวนี้จะมีตัวรัดคางนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบตะแกรงนะครับไม่ใช่เป็นแบบพลาสติกนะครับเป็นแบบตะแกรงนะครับ ในส่วนของสายสะพายนะครับ เป็นสายสะพายแบบบ่าคู่นะครับ มีตัวรองเอวนะครับเวลาเราห้อยเครื่องตัดหญ้านะครับก็ช่วย ไม่ให้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยมาแทกบริเวณเอวเราให้เราเจ็บได้นะครับแล้วก็สามารถ balance นะครับเวลาเรา สะพายเครื่องตัดหญ้าที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยสามารถ balance ซ้ายขวาได้ดีนะครับช่วยลดอาการปวดไหล่ปวดหลังได้ดีนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะไปอยู่บริเวณด้านหลังนะครับช่วย support บริเวณต้นคอไปจนถึง กระดูกบริเวณเอวนะครับได้ดีนะครับสายสะพายผลิตจาก ผ้าที่คุณภาพดีนะครับ แข็งแรงทนทานแล้วด้านในจะบุโฟมนะครับฟองน้ำที่มีความหนาแน่นนะครับ ไม่ยวบยาบนะครับถือว่าแข็งแรงพอสมควรนะครับแล้วก็ปรับ การใช้งานได้ง่ายนะครับแต่ก็อาจจะมีข้อเสียในบางจุดอย่างเช่น เวลาอากาศร้อนๆเนี่ยครับตัวนี้ก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับอาจจะทำให้เป็นเหงื่อเนี่ยออกเยอะนิดนึงบริเวณที่สายสะพายอยู่นะครับเนื่องจากตัวผ้าเขานะครับอาจจะไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็ช่วย safety save หลัง save ไหล่ได้ดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับไม่ว่าจะเป็นสายสะพายนะครับทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมลงราคาไว้ให้ เหลืออีกไม่เยอะนะครับเพราะว่าติดจองไว้เยอะเพราะว่าผมเปิดจองมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็เริ่มจัดส่งให้กับลูกค้านะครับที่จองสินค้าไม่ว่าจะเป็นสายสะพายหรือหมวกเอาไว้นะครับ